ช่วงเวลาพิเศษทุกวันศุกร์ผมลีโอพุทธจะขอพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับเหล่าคนดังในวงการบันเทิงแบบเจาะลึกทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังพร้อมเรื่องราวสุด Exclusive ที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดกับรายการ True Insider Special Talk ครับ
สนับสนุนโดย True 5G อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ True Insider Special Talk นะครับทุกๆวันศุกร์เราจะมีโอกาสได้เปิดสตูดิโอต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะที่น่าสนใจมาพูดคุยกันในเรื่องที่คุณผู้ชมนั้นควรจะต้องรู้ครับวันนี้เราจะมีโอกาสได้ต้อนรับน้องฟลุ้คณธัชนะฮะหนุ่มหน้าหวานซึ่งเคยมาเยือนรายการของเราแล้วแต่ว่าวันนี้เขาจะมาพูดคุยกับเรานะครับในฐานะของความเป็นนักร้องซึ่งเป็นเพลงซิงเกิลเดี่ยวเพลงแรกในชีวิตของเขาด้วยนะฮะเพลงนี้จะมีความน่าสนใจขนาดไหนเขาจะมีไอเดียอะไรมาฝากเราที่สดใหม่หรือไม่อดใจรอสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับเขาใน True Insider Special Talk ครับฟลุ้คเคยมาเยี่ยมเราเมื่อสักไม่ถึงปีเนอะไม่กี่เดือนใช่ไหมแต่ตอนนั้นเรามากับโอ
ไม่กี่เดือนครับ ใช่ครับ
นี่มาคนเดียวไม่เหงา
ไม่เหงาครับมีพี่พุทธอยู่ไม่เหงาแล้ว <laughs>
แน่
หยุดตรงนี้แค่คำว่าเพื่อนที่ดีให้เธอมองว่าฉันเป็นเพื่อนที่ดี
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมได้นั่งอยู่กับหนุ่มน้อยสุดน่ารักของเราตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีครับน้องฟลุ้ค
สวัสดีครับพี่พุทธครับ
สวัสดีครับฟลุ้คเคยมาเยี่ยมเราเมื่อสักไม่ถึงปีเนอะไม่กี่เดือน
ไม่กี่เดือนครับผม
ใช่ไหมแต่ตอนนั้นเรามากับโอม
พี่โอมใช่ครับ
นี่มาคนเดียวไม่เหงา
ไม่เหงาครับมีพี่พุทธอยู่ไม่เหงาแล้ว
แน่แล้วพี่โอมอยู่ไหนอะวันนี้ได้ติดต่อกันเปล่า
<laughs> วันนี้เขาทำงานครับผมมาทำงานฮะ วันนี้เราก็เลยมาเดี่ยว
โอเคไหนๆวันนี้เรามาเจอกันแบบตัวต่อตัวเดี่ยวๆแล้วเนี่ยเราจะมาพูดถึงแบบเจาะลึกนิดนึงก็แล้วกันนะถึงจุดเริ่มต้น
ครับ
ในการทำงานของวงการบันเทิงของฟลุ้คหน่อย
ครับผม
นะครับเราเริ่มมาจากอะไรเห็นเขาบอกว่าเริ่มตั้งแต่เด็ก
จริงๆก็ไม่เด็กมากครับตอนที่เริ่มเข้าวงการก็อายุประมาณ17 ปีตอนนั้นอยู่ประมาณม.4 ม.5 ครับ
ครับ
เริ่มต้นจากการ cast ภาพยนตร์ครับผม
เป็นประสบการณ์ที่เรารู้สึกยังไงตอนนั้น
จริงๆก็รู้สึกว่าตื่นเต้นครับเพราะว่าเรารู้สึกมันเป็นโอกาสที่ดีเพราะอย่างฟลุ๊กเป็นเด็กต่างจังหวัดคือเป็นคนที่เกิดและเติบโตมาจากลำพูนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยมี
ครับ ครับ
ภาพยนตร์ที่กำลังแบบเรียก cast อยู่อะไรเงี้ยเราก็เลยไป cast ก็เลยบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าเฮ้ยอยากลองไป cast ดูอะไรเงี้ยครับ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่เขาก็โอเคถ้าลูกอยากไปก็โอเคเดี๋ยวเขาก็สนับสนุนไปส่งอะไรเงี้ยครับแล้วปรากฏว่ามันได้จริงๆ
โอ้
ก็เลยฟลุกรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเราเพราะว่าอย่างเราเนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านการแสดงมาก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไม่มีทักษะพื้นฐานอะไรมาเลยอะไรเงี้ยครับก็เหมือนกับแบบเป็นก้าวแรกของเราด้วยเพราะว่า
ครับ ครับ
พอได้เล่นปุ๊บเขาก็จะส่งเราไปเรียนการแสดงเรียน acting ต่างๆอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ
อืม ก็เปิดอีกหลายๆโอกาสให้เรานะจนถึงทุกวันนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
แล้ววงการบันเทิงมันสอนอะไรเราบ้างครับฟลุ๊ครู้สึก
สำหรับฟลุกก็โอ้จริงๆสอนหลายอย่างนะครับเพราะว่า
อา
<laughs> อย่างที่บอกว่าฟลุกเข้าวงการมาตั้งแต่ยังถือว่าตัวเองเป็นเด็กอะตอนนั้นนะครับผมก็จะมีความแบบดื้อๆหน่อยอะไรเงี้ยตามภาษาวัยรุ่นแต่ว่าคือพอได้มาทำงานแบบเป็นจริงๆจังๆคือมันต้องมีความรับผิดชอบสูงพอสมควรเพราะว่าอย่างตอนนั้นเนี่ยฟลุกเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยก็จะมีถามว่ามันกระทบเรื่องเรียนไหมช่วงนั้นก็นิดนึงครับเพราะว่า
อืม ครับ ครับ อืม
งานมันค่อนข้างหนักแล้วเราขาดเรียนค่อนข้างบ่อยตอนนั้นแล้วก็มันเป็นช่วงจังหวะที่แบบ
ครับ
ฟุกต้องย้ายมากรุงเทพด้วยอะไรเงี้ยก็จะแบบ
ครับ
ย้ายกระทันหันนะตอนนั้นอยู่ประมาณม.5 เทอมหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็ย้ายมากระทันหันครุขระนิดนึงแต่ว่าคือพยายามเราก็จะไม่ทิ้งการเรียนเราก็แบบพยายามแบบมาหา เขาเรียกว่าอะไรมาสมัครเรียนต่อเพื่อเอาวุฒิม.5 เทอมหนึ่งนั้นมาต่อที่กรุงเทพอะไรเงี้ยครับผม
ก็สุดท้ายแล้วก็ทำได้สำเร็จ
ใช่ก็ทำได้สำเร็จครับผมก็เรียนจบตามทันเพื่อนแต่ว่าถามว่ามันเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแต่ว่ามันสอนอะไรเราเยอะอะครับเรื่องของความรับผิดชอบการตรงต่อเวลาอะไรหลายๆอย่างอะคือเรารู้สึกว่าโอเคการทำงานในวัยเด็กมันทำให้เราแบบเติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้เร็วขึ้นนะสำหรับผมใช่ครับผม
อา อืม อืม ครับ โตกว่าเพื่อนแหละ ใช่ไหมใช่ไหมโอเคแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้นะถึงแม้ว่าจะทำมาหลายงานแล้วแต่ว่างานชิ้นที่ทำให้เราเนี่ยเป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่รักของแฟนๆที่สุดก็คือซีรีส์ชุดด้ายแดง
ครับผม
นะฮะอันเนี้ยมันเปลี่ยนชีวิตเราเลยใช่ไหมเรารู้สึกยังไงบ้างเรารู้สึกอยากจะ บอกอะไรกับแฟนๆไหมที่เขาติดตามเรามาจากตรงนั้นแล้วก็สนับสนุนเรา
คือจริงๆตอนที่เราไป cast เรื่องด้ายแดงเนี่ยคือก็แอบตื่นเต้นพอสมควรเพราะว่าเป็นซีรีส์เป็นจริงๆคือเขาทำมาจากนิยายใช่ไหมครับพอนิยายเขาก็มีชื่อระดับหนึ่งคือพอเราได้อ่านแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย
ครับ ครับ
บทตัวเนี้ยเราอยากเล่นมากๆเพราะว่าหนึ่งมันคือท้าทายความสามารถของเราเพราะว่ามันมีความดราม่าพอสมควรแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเล่นบทนี้อะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับ
คือพอตัวเองได้ไปเล่นปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่า เราต้องทำมันออกมาให้ดีเพราะว่าเราตั้งใจกับงานแบบผลงานชิ้นนี้มากๆอะไรเงี้ยครับผมคือเราก็รู้สึกดีใจนะครับพอผลงานมันออกไปแล้วแล้วมันเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนทั้งแฟนนิยายหรือว่าแฟนซีรีส์ก็ตามคือเรารู้สึกว่าแบบ
ครับ
ทุกๆแบบ ความพยายามของเราอ่ะม
มีความหมายมันส่งผล
ันมีความหมายมากๆใช่ครับผมคือเราดีใจมากๆไม่ว่าจะเป็นแฟนทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างประเทศที่เขาดูซีรีส์ของเราอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ ครับแล้วก็หลายครั้งที่เราต้องรับบทเป็นตัวละครที่เป็นเพศทางเลือกตรงนี้เนี่ยนะครับเรามีวิธีการปรับจูนทัศนคติของตัวเราให้เข้ากับตัวละครหรือเข้าใจตัวละครได้ยังไงมีเทคนิคอะไรบ้างไหมครับ
จริงๆสำหรับตัวฟุก ฟุกก็รู้สึกว่ามันจริงๆมันไม่ได้มีอะไรต้องปรับจูนเยอะมากขนาดนั้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าซีรีส์วายหรือว่าซีรีส์เพศทางเลือกอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับซีรีส์หรือละครทั่วๆไปแค่เราแบบว่า คู่เล่นของเราเป็นอีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ชายเหมือนกันแค่นั้นเองอะไรเงี้ยครับ
อืม
คือสำหรับฟุกว่าการทำงานมันเหมือนกันเหมือนปกติมากๆคือเราก็ต้องทำความเข้าใจกับบท อ่านแล้วก็แบบคือเราพยายามเข้าใจแล้วเราจะสามารถถ่ายทอดมันออกมาได้ดีอะไรเงี้ยครับผม
ครับแล้วก่อนหน้านี้เราเคยกังวลไหมล่ะเออว่าแบบ <tsk> เอ๊ะเราจะเล่นออกไปยังไงเราจะทำยังไงให้มันพอดีให้มันดูโอเค
ถามว่ากังวลไหมก็ไม่ค่อยกังวลนะครับเพราะว่าอย่างทุกบทบาทที่เราได้รับมาเพราะมันไม่ใช่แค่แบบซีรีส์วายอย่างเดียวคือซีรีส์อื่นๆที่เราเล่นคือฟุกอย่างเคยเล่นแบบเด็กพม่ามาก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือเล่นแบบว่าซีรีส์ที่มันค่อนข้างที่จะฉีกหรือว่าเป็นหนังที่มันค่อนข้างที่จะฉีก
ครับ อืมๆๆๆๆ
character ของเราพอสมควรอะไรเงี้ย
ครับ
คือถ้าถามว่ากังวลไหมคือเราก็อาจจะกังวลว่าแบบเราจะทำมันออกมาได้ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เรากังวลแต่ถามว่าเราจะถ่ายทอดออกมาได้ไหมอันนี้คือเราไม่กังวลเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราทำการบ้านมาดีพอสมควรยังไงเราก็ทำได้อยู่แล้วครับ
อื ม ครับแล้วจะขออนุญาตพูดถึงอีกซีรีส์หนึ่งซึ่งน่าจะมี เหมือนกับมีความรอคอยอยู่ในใจพอสมควรใช่ไหมเพราะว่า
ครับผม
เขาบอกว่าถ่ายไปแล้วตั้ง5ปี
ครับ
เพิ่งจะได้มา on air เนี่ยนะฮะกับเรื่องเสียดาย
ครับ
เออเพราะอะไรถึงต้องรอนานขนาดนั้นครับ
จริงๆไม่ได้รอคอยแล้วฮะคือเราถอดใจไปเรียบร้อยแล้วคือไม่ได้ตัวของฟลุกแล้วก็ตัวพี่มุมผู้กำกับอะไรเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็แบบรู้สึกว่าเออมันคงไม่ได้ฉายแล้วแหละเพราะว่า
อืม ครับ อืม
มันด้วยความที่เราไม่แน่ใจว่าปัญหามันเกิดจากอะไรแต่อาจจะด้วยคอนเทนต์หลายๆอย่างที่มันแบบอาจจะรุนแรงหรืออะไรก็แล้วแต่คือเราก็รู้สึกว่าเออมันอาจจะไม่ได้ฉายละแต่ว่าพอดีทางไอชีอีเนี่ยเขาไปติดต่อมาคือเอาไปลงที่แอปพลิเคชันของเขาใช่ไหมฮะเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่จริงใช่ไหมอะไรเงี้ยจะได้ฉายแล้วจริงๆใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่พวกเรานักแสดงทุกๆคนนะทุ่มเทกับมันมากๆมันประมาณ4-5
ครับ อืม ครับ
ปีได้แล้วอะพี่พุทธ
โอ้เสียดายนะถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่ได้
มันไม่ได้ฉายเราก็จะเสียดายมากๆคือฟุกก็อยากให้ทุกคนได้ดูเพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่ดีอีกเรื่องหนึ่งที่มันพูดถึงเรื่องของ
on มันก็ ใช่ๆ
ปัญหาวัยรุ่นปัญหาครอบครัวแล้วก็ปัญหายาเสพติด
ครับ
คือเราอยากให้ทุกคนได้ดูแล้วก็มันดีจริงๆทั้งเรื่อง production แล้วก็เรื่องแบบอะไรต่างๆในซีรีส์ครับผม
แล้วเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างล่ะเราต้องแสดงเป็นคนที่ใช้ยาเสพติดใช่ไหม
ใช่ครับผม
อา
ก็เตรียมตัวเยอะพอสมควรครับเพราะว่า
ครับ
นอกจากการเรียนการแสดงแล้วเนี่ยเรามีการไปเวิร์กช็อปก็คือไปเขาเรียกว่าสถานบำบัดจริงๆไปพูดคุยกับผู้ที่เขา
อืม อือฮึ
ใช้สารเสพติดจริงๆอะไรเงี้ยครับคือมันเหมือนกับการไปพูดคุยแล้วก็ไปเรียนรู้ไปฟังแบบทัศนคติอะไรของเขาต่างๆอะไรเงี้ยแล้วมีการได้เข้าไปแบบเขาเรียกว่า
ครับ
โรงพักสถานีตำรวจอะเพื่อไปพูดคุยอะไรแบบการปราบปรามยาเสพติดอะไรเงี้ยพูดกับตำรวจจริงๆเลยคือเราแบบได้ไปลงแบบพื้นที่จริงๆเลยอะไรเงี้ยได้ไปศึกษาจริงๆอะไรเงี้ยครับเพื่อให้เราเข้าใจแล้วก็เหมือนกับเราจะได้เข้าใจ
คนที่เขา อ๋อ เออๆๆครับ
character แล้วก็เข้าใจแบบกระบวนการการทำงานของตำรวจเขาจริงๆอะไรเงี้ย
อะในมุมของคนดูนะฮะหรือแม้กระทั่งคนทำงาน Production เนี่ยพี่เชื่อว่าจากผลงานของเราที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยมองเราติดไปในทางที่เป็นนักแสดงที่ เล่นดราม่าหนักๆได้ดี
ครับ
นะครับแล้วก็น่าจะถนัดทางนี้อะไรอย่างเงี้ยคือตรงนี้เรารู้สึกยังไงเราอยากจะให้เขามองเรายังไง
คือถ้าจะให้มองว่าเรามาทางสายดราม่าก็อาจจะได้เพราะว่าตอนช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะยังรู้สึกไม่ค่อยอินไม่ค่อยชอบทางดราม่าเท่าไหร่เพราะเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วมันใช้พลังงานเยอะพอสมควร
อืม ครับ
แต่ว่าพอได้มาเล่นจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็มีเสน่ห์ของมันอย่างหนึ่งนะการเล่นดราม่าคือพอเราเล่นดราม่าแล้วมีคนอินไปกับเราอะคนร้องไห้ไปกับเราแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
มันแบบประสบความสำเร็จแล้วระดับหนึ่งนะอะไรเงี้ย
ครับแล้วมีบทไหนอีกบ้างเออที่เรารู้สึกว่า อยากได้รับโอกาสจังเลยเราอยากจะพิสูจน์ฝีมือตัวเองด้วยบทแบบนี้อะไรแบบเนี้ยครับ
คือตอนเนี้ยอย่างที่บอกว่าพอมาเล่นดราม่าแล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากเล่นดราม่าอีก
อยากเล่นอีก
อยากเล่นอีกครับแต่ว่าอยากเล่นแนวดราม่าที่มันดูเป็นแบบลึกๆอะไรเงี้ยดูที่มันต้องใช้
อา อืม
inner เยอะๆพอสมควรอะไรเงี้ยคือเรารู้สึก
ไม่อยากลองแบบ comedy เหรอหรือว่าแบบ
comedy ก็เคยเล่นแล้ว <laughs> เรารู้สึกว่า
เรารู้สึกว่าเราไม่ใช่หรืออะไร
มันก็ใช่นะครับคือเราก็เป็นคนตลกในระดับหนึ่งพอเราเล่นตลกแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็สนุกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าดราม่ามันน่าจะเป็นแนวที่เราอยากแบบค้นหามันให้มากขึ้นอะไรเงี้ยมันมีเสน่ห์ของมันแล้วเรารู้สึกว่าพอเราเล่นแล้วแล้วเราแบบ
อาๆๆ อืม อ๋อ
อินไปกับมันอะเราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่าเราได้รับบทดราม่าที่มันมีความซับซ้อนของ
ครับ
character หรือว่าเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยมันน่าจะสนุกดีอะไรเงี้ยเป็นชอบการแบบว่าตีความตัวละครอะไรเงี้ยครับเพราะบางทีถ้าตัวละครที่มันมีความซับซ้อนแล้วมันก็น่าจะแบบ
อื ม
โอเคท้าทายเราแล้วเราก็แบบอยากถ่ายทอดมันออกมาอะไรเงี้ยครับ
อืมนะฮะดีมากเลยเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้พูดคุยกับน้องฟลุ๊กไปในฐานะของความเป็นนักแสดงเนี่ยพอหอมปากหอมคอแล้วล่ะผมว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะแวะพักกันสักครู่นะฮะแล้วช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดถึงเรื่องของซิงเกิลล่าสุดของเราในฐานะของนักร้องเดี่ยวด้วยนะสักครู่เดียวนะครับ
ครับ
น้องฟลุ้คในฐานะของความเป็นนักร้อง
คิดว่าแบบถ้าฟลุกออกเพลงแรกเนี่ยเขาคงคิดว่าฟลุกคงออกเป็นแบบเพลงน่ารักสดใสเพลงแบบมีจังหวะถ้ามันเป็นเพลงที่ช้าๆซึ้งๆมันน่าจะแบบกินใจแฟนๆดี